สวัสดีครับ กับผมนายเอกวัฒน์จุลเลศ ศึกษานิเทศสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่งครับ ปัจจุบันก็จะเป็นศึกษานิเทศ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ ในการจัด กิจกรรมการเรียนการสอนนะครับให้กับคุณครูภาระหน้าที่หลักของศึกษานิเทศนะครับก็คือการนิเทศกำกับติดตามวัดผลและประเมินผลการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดนะครับซึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่เขตพื้นที่ด้วยกันนะครับซึ่ง ผมนะครับรับผิดชอบอยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่งครับ ซึ่งกับผมเองนะครับก็จะมี ประสบการณ์นะครับในการ นิเทศการศึกษานะครับรวมระยะเวลาประมาณสองปีนะครับซึ่ง ก็จะมีหน้าที่หลักนะครับในการที่จะ ร่วมประชุมวางแผนกำกับติดตามนะครับการดำเนินงานของโรงเรียนในสังกัดนะครับให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการบริหารจัดการนะครับทั้งในตัวของการบริหารจัดการการบริหารการจัดการเรียนการสอนนะครับรวมถึงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงในส่วนของการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษานะครับซึ่งระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะครับเป็นระบบนะครับที่ทุกโรงเรียนนะครับจะต้องดำเนินการนะครับซึ่งจะต้องอาศัยความร่วมมือระหว่าง ชุมชนนะครับและก็ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและก็โรงเรียนนะครับก็จะต้องร่วมมือกันนะครับในการกำหนด นะครับทิศทางของโรงเรียนว่าเราจะต้องการ ให้โรงเรียนของเรานะครับก้าวไปในทิศทางใดนะครับเราก็จะต้อง มีการร่วมกันนะครับวางแผนการบริหารจัดการในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งระบบประกันคุณภาพภายในนะครับก็ จะหมายถึงระบบในการที่เราจะประกันคุณภาพ นะครับว่าเราเนี่ย จะต้องก้าวไปถึงจุดไหนนะครับในแต่ละปีจะต้องมีการดำเนินการมีการกำหนดค่าเป้าหมาย นะครับครับสำหรับหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษานะครับ มีกระบวนการขั้นตอนนะครับที่มีการกำหนดไว้นะครับอย่างเป็นระบบ นะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือสถานศึกษานะครับจะต้องจัดทำโครงสร้างการบริหารนะครับที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษานะครับ หมายความว่า ผู้บริหารเองนะครับจะต้องมีระบบนะครับการบริหารจัดการ นะครับที่จะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน นะครับซึ่งมีหน้าที่นะครับในการกำหนดแนวทางวิธีการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษานะครับภายในสถานศึกษา นะครับและก็มีหน้าที่ในการกำกับติดตามให้ความเห็นและก็เสนอแนะนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน นะครับและก็เสนอ สถานศึกษานะครับ ให้มีการแต่งตั้ง คณะบุคคลนะครับซึ่งทำหน้าที่ในการตรวจสอบทบทวนและรายงานคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสถานศึกษานะครับจะต้องจัดระบบสารสนเทศนะครับที่มาของข้อมูลอย่างเพียงพอมีความชัดเจนและก็มีความน่าเชื่อถือ นะครับ และก็สถานศึกษาจะต้องกำหนดมาตรฐานการศึกษาระดับสถานศึกษานะครับที่ครอบคลุมสาระการเรียนรู้กระบวนการเรียนรู้และผลการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับสภาพผู้เรียนสถานศึกษาท้องถิ่นนะครับและก็สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับในการนี้ ทางโรงเรียนนะครับจะต้องมีการกำหนดค่าเป้าหมายด้วยตนเองนะครับตามที่ สถานศึกษาผู้บริหารคุณครูหรือชุมชนคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้เรียนนะครับอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการร่วมกันกำหนดค่าเป้าหมายนะครับ ก็คือการกำหนดเกณฑ์ว่าเราเนี่ยครับจะไปอยู่ที่เกณฑ์ไหนนะครับระดับคุณภาพระดับใดนะครับที่มีความเป็นไปได้นะครับหมายความว่าจะต้องเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนของตัวท่านเองด้วยนะครับ ครับหลังจากที่สถานศึกษานะครับได้ดำเนินการนะครับเกี่ยวกับ กิจกรรมต่างๆนะครับของโครงการ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัวในตัวผู้บริหารเองนะครับหรือว่าคณะบุคคลที่ได้รับหน้าที่ นะครับหรือว่าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการในการตรวจสอบคุณภาพนะครับก็จะต้องดำเนินการนะครับในการตรวจสอบคุณภาพ นะครับมีการกำกับติดตามการดำเนินงานนะครับให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องและก็บรรลุบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้นะครับตาม แผนพัฒนาคุณภาพนะครับก็คือจะต้องมีการ ประเมินคุณภาพภายในนะครับหรือว่ามีการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในนะครับของโรงเรียนเองซึ่งจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนะครับ เมื่อได้รับการแต่งตั้งคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วนะครับคณะกรรมการที่ได้รับมอบหมายนะครับก็จะต้องมีการดำเนินงานนะครับเข้าไปตรวจสอบคุณภาพภายในการดำเนินงานของแต่ละกิจกรรมนะครับนั่นก็คือการนิเทศภายในนั่นเองนะครับ ครับสำหรับหน้าที่นะครับของคณะกรรมการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษานะครับ จะต้องมีการดำเนินการตรวจสอบทบทวนและก็รายงานผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษานะครับ สำหรับในการตรวจสอบและทบทวนคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษานะครับ ให้ใช้วิธีการที่หลากหลายและเหมาะสมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การสังเกตพฤติกรรม การ กระบวนการทำงาน กระบวนการจัดการเรียนการสอน การสอบถาม การสัมภาษณ์ การพิจารณาหลักหลักฐาน ร่องรอยการปฏิบัติงานนะครับ ตัวอย่างผลงาน หรืออาจจะมีแฟ้มสะสมผลงานนะครับ แบบสำรวจ แบบสอบถาม แบบทดสอบ หรือว่าแบบวัดต่างๆนะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือเครื่องมือนะครับในการตรวจสอบและทบทวนคุณภาพ การศึกษาภายในสถานศึกษานะครับ ซึ่งจะต้องมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบนะครับ มีความต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการปรับปรุงแก้ไข เปลี่ยนแปลง และพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไปนั่นเองนะครับ หลังจากที่สถานศึกษานะครับได้มีการดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานศึกษาก็จะต้อง จัดให้ผู้เรียนทุกคนนะครับในแต่ละ ช่วงชั้นนะครับที่ มีการจัดการตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ได้ รับการประเมินผลสัมฤทธิ์ในวิชาแกนหลัก และก็ มีการตรวจวัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ ด้วยเครื่องมือนะครับที่มีมาตรฐาน นะครับ หลังจากนั้นนะครับที่ได้มีการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะต้องมีการจัดทำรายงานเกี่ยวกับคุณภาพ การศึกษาประจำปี โดยระบุความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดในแบบพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษานะครับ พร้อมหลักฐานข้อมูลและผลการประเมินผลสัมฤทธิ์นะครับ ตามข้อ ที่ผ่านมานะครับที่ได้กล่าวมานะครับ และก็เสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และก็ประกาศต่อสาธารณชนนะครับ หมายความว่า ทางโรงเรียนนะครับ หลังจากที่มีการดำเนินการ ตรวจสอบคุณภาพนะครับ ตามระบบประกันคุณภาพภายในเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการรายงานผล หรือว่าการรายงาน เอส เอ อาร์ หรือว่าที่เราเรียกว่า ซา นะครับ ไปยังหน่วยงานต้นสังกัดนะครับ ซึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่งเองนะครับ ก็จะ มีการ แจ้งนะครับไปยังโรงเรียนในสังกัดนะครับ ว่าทางโรงเรียนนะครับจะต้องมีการส่งรายงานในช่วงไหนนะครับ และก็จะต้องมีการประเมินผลอย่างไรนะครับ มีการ รายงานอย่างไรนะครับ ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ เพื่อให้หน่วยงานต้นสังกัดนะครับ ได้มีการตรวจสอบ ผลการดำเนินงานนะครับ และก็จะรายงานต่อไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือว่าสพฐ.ในลำดับต่อไปครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ